วิธีการเล่นนะครับ ผมเล่นในคีย์ G นะครับ คอร์ด G A minor E minor G C D G นะครับ นี่คือชุดคีย์ G นะฮะ เราจะเล่นโซโล่ เดี๋ยวผมจะเล่นแบบง่ายๆก่อน คือเอาโน้ต โน้ตตรงๆแบบไม่ใช้เทคนิคอะไรมากก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเล่นกันทีละประโยคนะครับ ในการแกะโซโล่เนี่ย เราควรจะแยกเป็นประโยคประโยคนะครับ แล้วเราจะจำง่ายแกะง่ายนะครับ ประโยคที่หนึ่งนะครับ ประโยคที่หนึ่งนะครับ สายสองเฟรตที่สิบสองนะครับ ผมใช้นิ้วนิ้วนาง เล่นสองครั้ง แล้วก็เล่นอีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้เรามาเฟรตที่สิบนะครับ สิบสองกับสิบนะฮะ ต่อไป ตรงนี้อยู่ที่ แปดกับสิบนะครับ แปด สิบ แปด แล้วก็ขึ้นมาเฟรตเก้าสายสาม รวมกัน ประโยคต่อไปนะครับ ผมมาใช้นิ้วกลางเล่นนะครับ สายสองเฟตแปด ตรงนี้นิ้วชี้อยู่สายสามเฟตเจ็ดนะครับ ต่อไปนิ้วนางนะครับ สายสี่เฟตเก้า นะครับเนี่ยลดมาอย่างนี้ ตื้อตื้อตื้อนะครับ เรียงขึ้นมาทีละเส้นเลย ต่อไปก็กลับมาที่นิ้วชี้ตัวเดิม นะครับ โน้ตสี่ตัวนะครับ สายสอง สายสาม สายสี่ สายสาม ต่อไป ลงสายสามเฟตเก้า ลงสายสองเฟตแปด นะครับ นะมันมีจังหวะของมันนะครับ ต่อไปขยับมานิ้วชี้ นิ้วชี้สายสองเฟตที่สิบนะครับ แล้วมาเฟตที่สิบสอง แล้วลงมาสายหนึ่งเฟตที่สิบ อ่าจบที่สายสองเฟสสิบนะครับ ต่อไป สายสองเฟสสิบสองครับตัวแรกเลย สายสองเฟสสิบสองสายหนึ่งเฟสสิบสอง สายหนึ่งเฟสสิบ แล้วก็จบด้วยตัวเดิมตัวหลักก็คือสายสองเฟสสิบสอง ครับ ต่อไป ประโยคนี้นะครับ สายที่หนึ่งเฟสที่สิบนะครับ อันนี้คือสายสอง สิบสองกับสิบ สิบสอง สิบ ตัวนี้เป็น แปดกับสิบ แล้วก็จบด้วยสายสาม สายสามเฟสที่เก้านะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมเหมือนตอนแรกนะครับ ต่อไป จากสิบสองตรงนี้ แล้วมาเฟสที่แปด ขึ้นมาสายสามเฟสเก้าแล้วจบด้วยตัว G ตัวนี้สายสองเฟสแปด นะครับ อ่า อ่าประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับเราจะใส่ เทคนิคกีตาร์นะครับเช่นการเคาะหรือการสไลด์เพื่อให้เมโลดี้มันมีความนุ่มนวลไพเราะไม่แข็งแข็งเหมือนเหมือนตอนเราเล่นเมื่อตอนแรกนะครับ อ่ามันทำให้อ่ามันมีอารมณ์ของของกีตาร์ขึ้นมา อ่านี่คือสิ่งที่กีตาร์ทำได้คือการสไลด์หรือการ hammer on เคาะ และขยี้สายนะครับหรือสไลด์ก็ได้ อ่าขยี้ อ่าตรงนี้ ผมใช้การ hammer on pull off นะครับเมโลดี้ ตรงนี้ยังใช้นิ้วนางเล่นอยู่นะครับ นะครับเราใส่เทคนิคลงไปได้ นะครับเราหาเทคนิคใส่เข้าไป ดีดทีเดียว แล้วเคาะแล้วเกี่ยวขึ้นนะครับ นะครับสำคัญก็คือการขยี้สายเวลาที่เรา จบโน้ตตัวใดที่มันต้องค้างยาวๆเนี่ยต้องขยี้สายนะครับอย่าปล่อยให้โน้ตทิ้งไว้แบบแห้งๆอย่างนี้ไม่ได้นะครับต้องขยี้ แล้วมันจะไพเราะขึ้นนะครับ ส่วนจังหวะที่ใส่ก็ ลองลองฟังฟังแกะๆกันดูนะครับ นะครับเราสามารถพลิกแพลงการเล่นของเราได้นะครับไม่ได้ อ่าคือโน้ตเนี่ยเป็นโน้ต ถูกต้องเพียงแต่ว่าเทคนิคมันจะมีสอดแทรกเข้ามาในระหว่างการเล่นโน้ตแต่ละตัวนะครับ ก็ลองไปประยุกต์ปรับใช้กันดูนะครับ ถ้าให้ดีเนี่ยเราตีคอร์ด เก็บไว้นะครับแล้วก็โซโล่ตาม คอร์ดที่ตีนะครับเดี๋ยวผมจะตีคอร์ดไว้ให้แล้วก็ลองฝึกเราก็เล่นโซโล่ เหมือนว่าผมเป็นคนเล่นคอร์ดแล้วก็เพื่อนๆเป็นคนเล่นโซโล่นะครับ เนี่ยนี่คือคอร์ดลงแล้ว นะครับเข้าใจนะครับเวลาการเล่น เพราะฉะนั้นเวลานับจังหวะเนี่ยก็ต้องโซโล่ต้องมาก่อน one two three ติวติวอ่ะจังหวะที่สี่เนี่ยโซโล่ต้องเนี่ยต้องเล่นแล้ว นี่คือจังหวะที่สี่นะครับ one two three นะครับสมมุติถ้าร้องเมโลดี้ก็ ติวติว ติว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  ติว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 นะครับ ร้องกับปากได้ก็เล่นโซโล่ได้นะครับก็คือแกะเมโลดี้มาจาก จากทำนองเพลงนั่นเองนะครับโอเค ลองฝึกกันดูครับง่ายๆครับผม ตีคอร์ดให้ฝึกแบบช้าๆนะครับ one two three four